ในโลกเรานั้นนะครับก็มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับและยิ่งมีกล้องวิดีโอถ่ายไว้ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งงงนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี และหลายคนก็มีงานอดิเรกกันนะครับและงานอดิเรกของหนุ่มญี่ปุ่นรายนี้ก็คือการเอากระดาษลังเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่มีแรงบันดาลใจมาจากเกมบ้างนะครับไม่งั้นก็แอนิเมะอะไรประมาณนั้นแถมมันใช้งานได้ด้วย ต้นไม้ต้นนี้ก็น่าจะโดนฟ้าผ่านะครับมันก็เลยมีกองไฟเนี่ยอยู่ข้างในแต่มันก็แปลกที่มันไม่ไหม้ทั้งต้นมันไหม้แค่ข้างใน ชายคนนี้กำลังพยายามจะเอาบันไดอันใหญ่ยักษ์นี่นะครับมาวางไว้บนคางซึ่งคนที่ดูอยู่นะครับหลายคนก็ไม่เชื่อ เมื่อสิงโตมันทำให้เราเข็มขัดสั้นนะครับ จะเรียกว่าบันจี้จัมป์ไม่ได้จะเรียกว่าชิงช้าก็ไม่เชิงนะครับเจ้านี่นะครับมันอยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่มี phobia เรื่องความสูง พอพูดถึงนกแร้งนะครับผมก็ไม่เคยได้ยินว่ามันเข้ามาทำร้ายคนหรอกนะ มันก็ไม่ทำร้ายสิ่งที่มีชีวิตด้วยนะครับแต่อันนี้มาแปลกมันบินมาเกาะไม้เซลฟี่นะครับระหว่างที่พวกเขากำลังกระโดดร่มกันอยู่ แค่ปั่นธรรมดาผมว่ายากแล้วนะครับแต่นี่ลังกาหลัง บางพื้นที่ดินสไลด์มันก็เกิดขึ้นได้ทั่วไปนะครับโดยเฉพาะที่ที่ลาดชันแล้วก็มีฝนตกอยู่ชุกชุม และนี่ก็คือดินสไลด์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาว่ากันว่าแมวมี9ชีวิตนะครับแต่ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งพวกมันมีกระดูกหรือเปล่านะครับและนี่คือเหล่าบรรดาน้องแมวที่มุดช่องเล็กๆโดยที่ไม่รู้มันพับกระดูกมันได้หรือยังไง ท่านผู้ชมรู้จักเสียงสะท้อนหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าชายคนนี้ตบมืออยู่หน้าพีระมิดนะครับแล้วมันก็มีเสียงสะท้อนกลับมา
Away. But here, the sound comes back.
ผมก็ไม่รู้ว่างูตัวนี้มันคิดอะไรอยู่นะครับมันแค่พยายามข้ามถนนหรือเปล่าแต่ทำไมมันพยายามจะฉกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้า ก็ดีหน่อยนะครับพี่แกหลบได้ทันแต่ก็ไม่รู้ว่ารถด้านหลังเนี่ย จะทับงูหรือเปล่า ช่วงกักตัวอยู่บ้านเบื่อๆนะครับก็ต้องหากิจกรรมพิเศษทำ คนเราบทจะซวยมันก็ซวยนะครับ อย่างในคลิปนี้ล้อรถเนี่ยมันหล่นลงมาจากรถบรรทุก มันกลิ้งเข้ามาในปั๊มนะครับ มันวนปั๊มได้ครึ่งรอบ ก่อนที่จะไปชนกับรถ ดอกไม้ไฟอันนี้นะครับ มันก็ดูเหมือนว่ากำลังจะทำบันไดไต่ขึ้นไปบนฟ้า จริงหรือเปล่า ดูเผินๆก็เหมือนว่าจะไม่จริงนะครับ แต่มันก็เป็นความจริง มันเป็นลวดนะครับ ลวดดอกไม้ไฟขึงไว้กับบอลลูน ตามท้องถนนก็จะมีกล้องจับความเร็วนะครับ รถคันไหนขี่ความเร็วเกินเนี่ย เขาก็จะถ่ายภาพแล้วก็จะส่งจดหมายไปบ้าน แต่ถ้าว่ามีนกใจดีตัวหนึ่งนะครับ มาช่วยไม่ให้คุณไปเสียค่าปรับ $300 ว่าแต่มันลอยได้ยังไง ใครรู้คอมเมนต์นะครับ สระว่ายน้ำมันก็สกปรกได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีฝุ่นมีใบไม้มีอะไรตกลงไป แต่ชายคนนี้แก้ปัญหานี่ครับ โดยเขาซ่อนสระว่ายน้ำเนี่ยไว้ใต้สนามหญ้า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่ามันบังเอิญหรือว่ามันพลาดอะไรนะครับ เมื่อมีรถคันนึงเนี่ยพุ่งมาทางผู้ชมนะครับ และดูเหมือนว่าเกือบจะชน การที่ถูกหวยเนี่ยก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับ ชายคนนี้ไปซื้อหวย แต่เขาดันลืมไว้ที่เคาน์เตอร์นะครับ แคชเชียร์เองก็เลยเก็บเอาไว้ให้ วันต่อมาเขาก็กลับมาเอานะครับ สรุปว่าเขาถูกหวยไป 273 ล้านเหรียญ การเตะเข้าโกตัวเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าอายมากนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้สึกอายเนี่ย ผมรู้สึกสงสารมือโกเลยแหละ เพราะว่าลมมันแรง นักบินคนนี้ก็เปลี่ยนเครื่องบินให้เป็นเฮลิคอปเตอร์ ท่านผู้ชมจำลุงฟิลได้หรือเปล่านะครับ เนี่ย
That's a lot of damage.
ก็รู้สึกว่าเทปมันจะใช้ได้จริงนะ เนี่ย เมื่อนักสกีมือโปรนะครับ หาความท้าทายแบบใหม่ เขาก็เลยนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบนยอดเขา ก่อนที่จะสกีลงมา ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แม่ ใจกล้าบ้าบิ่นเหลือเกิน ปรากฏการณ์นี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่มันเกิดขึ้นที่เมืองนอกท่านผู้ชมว่าฟิสิกส์ใน Minecraft เนี่ยมันเอามาใช้จริงๆได้หรือเปล่าเนี่ยแบบว่าการต่อบล็อกให้มันยื่นออกไปกลางอากาศเนี่ย ทำได้นะครับถ้ามีกาวที่แข็งแรงพอ ในระหว่างการแข่งบาสนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงมาร่วมสนุกด้วยโดยการชูตครึ่งสนามถ้าทำได้ได้ไป 100,000 ดอลลาร์ อันนี้ผมขอเดาว่าเป็นการแก้ปัญหานกที่มีประชากรเยอะมากในเมืองนะครับ เขาก็เลยจับมันมาปล่อย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับจู่ๆนกแก้วมันก็บินมาเกาะหัวผู้เล่นคนหนึ่งแล้วมันก็นั่งเล่นอยู่แบบนั้นแป๊บหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบาย สวัสดีครับเย้